สวัสดีครับ ผมชื่อดรีมนะครับผม ปุณฤกษ์อาศัยป่าครับ ชั้นปีที่สามคณะนิติศาสตร์ครับผม Passion เนี่ยมันเหมือนเป็นแรงผลักดันให้เรามีไฟจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ถ้าสมมุติว่าเราทำอะไรโดยที่ไม่มี passion เนี่ยเหมือนเราทำอะไรไปงั้นๆนะครับ เหมือนมันเป็นการทำอารมณ์แบบว่าเราทำไปทำไมทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำอะไรสักอย่างแล้วมี passion ให้กับตัวเองนะครับ มันจะเป็นการตั้งเป้าหมายโดยที่มีแรงผลักดันครับผม มันจะทำให้เราเนี่ยทำสิ่งนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยครับผม Passion ของผมนี่คือการอ่านหนังสือครับผม คือผมเนี่ยการอ่านหนังสือเป็น passion ในการเรียนครับ อย่างผมเนี่ยเรียนคณะนิติศาสตร์ใช่ไหมครับ มันต้องอ่านหนังสือหนักแล้วก็เน้นความเข้าใจครับผม เป้าหมายของผมเนี่ยคือผมอยากจะเป็นทนายความ ซึ่งการที่เราจะเป็นถึงจุดนั้นได้เนี่ยคือเราต้องอ่านหนังสือเยอะๆ แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันตลอด ถ้าสมมติว่าเราไม่มี passion หรือไม่มีเป้าหมายเป็นของตัวเองเนี่ยเราทำไปอย่างนั้นเนี่ยก็คือเหมือนมันทำไปวันๆครับ เราต้องมีเป้าหมายแล้วก็สร้าง passion ให้ตัวเองอยากจะทำสิ่งนั้นจริงๆครับ มันจะได้ประสบความสำเร็จครับผม คือนิติศาสตร์มกรุงเทพเนี่ยเขาจ้างอาจารย์พิเศษหลายๆท่านเลยครับที่มีประสบการณ์แล้วก็เก่ง แล้วก็มีรุ่นพี่ของในคณะเรานะครับคณะนิติศาสตร์มกรุงเทพนะครับมีคะแนนสอบที่สูง แล้วก็ในด้านการตอบปัญหาวิชาการทางกฎหมายที่เขาไปแข่งเนี่ยก็คือชนะเลิศด้วยครับผมผมก็เลยเลือกเรียนคณะที่ผมชอบจริง ๆ ก็เลยเป็นเนี่ยครับสมัครเรียนที่มกรุงเทพนิติศาสตร์เรียนจริงๆก็ก็เครียดครับผมเครียดบางทีที่แบบว่าเออเราฟังเขาไม่เข้าใจแต่เราสามารถถามอาจารย์ได้ตลอดครับหลังหลังชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์จะบอกว่ามีใครสงสัยไหมเนี่ยถามอาจารย์ได้ตลอดนะ ส่วนตัวผมก็คือเคยไปถามบ้างเป็นบางครั้งครับถามว่าเครียดไหมมันเครียดตอนที่เราใกล้จะสอบครับเพราะว่าเราต้องอ่านหนังสือเยอะๆเพื่อที่จะมาเขียนคำตอบ เพราะว่าในการสอบของคณะนิติศาสตร์ครับมันไม่ได้มีข้อกะครับเราเน้นการเขียนอย่างเดียว เพื่อไปประยุกต์ใช้กับตอนที่เราจบไปจริงๆเนี่ยเราต้องเขียนต่อเป็นร่างเป็นตัวหนังสือเพื่อตัดสินคดีความของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่ครับก็คืออย่างแรกเลยส่วนกิจกรรมอ่ะถ้าสมมุติว่าเราต้องทำจริงๆอ่ะเราก็ทำไปก่อนครับแต่เรื่องเวลาอ่านหนังสือเนี่ยคืออย่างคณะผมอ่ะมันอาจจะอิงกับตำราก็จริงนะครับอ่านมากได้มากก็จริงอยู่ครับแต่ถ้าเราอ่านปกติหรือเราทำความเข้าใจหรือทบทวนจากสิ่งที่เรียนไปวันนี้ก็คือมันจะเข้าสมองเราได้ดีกว่าครับบางคนอ่ะอ่านเยอะเฉยๆแต่ว่าไม่เน้นการทำความเข้าใจก็คือมันจะไม่ได้อะไรครับถามว่าแบ่งเวลายังไงก็คือผมมาจะกลับไปอ่านหนังสือหลังจากที่ทำกิจกรรมอะไรเสร็จที่มอเรียบร้อยตลอดครับจะให้เวลาตัวเองประมาณวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงครับในการอ่านหนังสือเพื่อเป็นการทบทวนว่าวันนี้เรียนอะไรมาบ้างครับผม ทุกคนอาจจะเข้าใจนะครับว่าการเรียนกฎหมายเนี่ยต้องยึดถือตำราเป็นวิชาที่น่าเบื่อแบบไม่น่าสนใจพี่บอกเลยนะครับว่ามกรุงเทพของเราเนี่ยมีการประยุกต์เนื้อหาใหม่ๆหลายๆอย่างนะครับทั้งการเรียนการสอนวิธีการสอนอาจารย์ต่างๆครับปรับเนื้อหาให้ทันกับสมัยใหม่คือเป็นการเรียนกฎหมายที่แบบทันสมัยครับผมเนี่ยพอการเรียนกฎหมายมันทันสมัยใช่ไหมไม่ได้มีแต่การอ่านอะไรเงี้ยมันจะทำให้ทุกคนอ่ะอยากเรียนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญากฎหมายพลังงานหรือกฎหมายอาเซียนเป็นเรื่องรอบตัวที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับผมก็น้องๆคนไหนที่อยากเข้ามาเรียนคณะนิติศาสตร์มกรุงเทพนะครับพี่บอกเลยว่า passion เนี้ยน้องๆคนไหนที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายให้สำเร็จอ่ะพี่ว่ามกรุงเทพเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับผม